ยิวล่าหัวเพจดังค่ะ หลังตั้งข้อสงสัยเจนนี่ได้หมด รายจ่ายหลายร้อยล้านแต่มีกำไรแค่ 40 ล้าน เงินปริศนามาจากไหนค่ะ ยิวฉัตรมงคลนะสามีของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สุดทนค่ะได้ออกมาโพสต์ตามหาข้อมูลเพจอวตารทำร้ายคนจากเงามืด พร้อมให้ค่าเหนื่อย 200,000 บาท หากใครมีข้อมูลอันเป็นประโยชน์ พร้อมโอนทันทีค่ะ โดยยิวฉัตรมงคลนะคะได้ออกมาโพสต์ภาพเพจ พร้อมกับระบุแคปชั่นข้อความบอกว่าโจรที่หากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น หาช่องทำร้ายใส่ร้ายเสียดสีคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง เพจอวตารชั่วๆ ปั่นข่าวเท็จทำร้ายคนจากเงามืด มั่นอกมั่นใจว่าไม่มีใครตามจับได้แน่นอน โอเค วันนี้ผมพอมีเวลามาเล่นไล่จับกันหน่อย ใครให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการสืบ บ่งบอกตัวเจ้าของเพจนี้ นำไปสู่กระบวนการต่อไป รับค่าเหนื่อย 200,000 บาทครับ โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมก็เกิดขึ้นนะคะ จากที่เพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหากาพย์ได้โพสต์เกี่ยวกับเทศกาลเจนนี่ แล้วก็รายได้ผลกำไรต่างๆมากมาย โพสต์ล่าสุดก็คือระบุข้อความบอกว่า มาช่วยกันคิดเลขครับ กรณีทรัพย์สินของเกรดเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต บริษัทเจนนี่ทั้งหมด 3 บริษัท มีกำไรสุทธิรวมทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน 48,899,664.98 บาท ข้อมูลนี้ก่อนวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2568 บ้านหลังปัจจุบัน 100 ล้านบาท ซื้อเมื่อมิถุนายน 2568 ที่ดิน 60 ล้านบาท ซื้อเมื่อกันยายน 2567 รถยนต์ 12 ล้านบาท 1 คัน ยังไม่รวมรถยนต์คันอื่นๆ แล้วก็เงินที่โอนให้แม่ บ้านและที่ดินที่ซื้อให้ลิลลี่และอื่นๆ อย่างน้อย 30 ล้านบาท คำถามคือเจนนี่มีรายได้จากงานอะไรนอกเหนือจากกำไรของบริษัททั้ง 3 อีกบ้างครับผม อยากเรียนรู้ครับผม ซึ่งโพสต์นี้เองนะคะคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตที่เข้ามาตอบคำถามตอบคอมเมนต์กันนะ โดยเขาเนี่ยก็บอกกันว่าก็เขาเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่าง 1 เลยคือเขามีวงเล่นคอนเสิร์ต 2 เขามีผลงานเพลงรับเงินจากยอดวิวในแอปแดง 3 เป็นอินฟลูรับงานรีวิวอาจจะหลัก 1,000 แบรนด์ 4 เขาไลฟ์สดขายของทั้งของตัวเองและของแบรนด์อื่น 5 เป็นครีเอเตอร์ได้เงินจากแอปฟ้า 6 เป็น TikToker ได้เงินจากแอป TikTok 7 เป็นเจ้าของบริษัทได้ส่วนแบ่ง และก็อื่นๆที่เราไม่รู้อีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นเจ้าของคอมเมนต์เองเป็นเจ้าของเพจดัง แต่จริงๆเขาก็ทอดของขายขายลอตเตอรี่ คุณก็ไม่รู้กับเขาไงถ้าเขาไม่ได้บอก ก็ประมาณนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าก็เขามีธุรกิจเป็น 10 อย่าง เคยลงในช่อง TikTok แล้วไปหาฟังซะนะ แล้วก็มีคนมาสมทบอีกว่า ก็สามีภรรยาเนี่ยเขาขายของใน TikTok ตั้งแต่เช้ายันค่ำเขาขยันนะ เข้า TikTok ทีไรก็เห็นเขาขายของตลอด เขามีรายได้จากการขายของ ได้ของขวัญในตอตอแล้วก็ยังมีคลิปลง YouTube อีก รายได้ทั้งนั้นเนาะ นี่นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีโพสต์นี้ออกมานะทางยิวก็เลยได้ออกมาตอบโต้ตามล่าตัวแอดมินเพจดัง ซึ่งต่อมายิวฉัตรมงคลก็ได้โพสต์ข้อความว่า อ้าวทำไมหาตัวง่ายจังอะแล้วล่าสุดโพสต์ของยิวก็บอกว่าที่หมั่นไส้คือมาตั้งค่าว่าเกรดยิวเกรดเจนนี่แหมไอสูงส่งฟันอย่างเหลืองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเพจดังก็ยังคงมีการโพสต์ตอบโต้แล้วก็ตั้งคำถามต่างๆอย่างต่อเนื่องดูแล้วเรื่องนี้คงยังไม่จบลงง่ายๆต้องติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิดค่ะ